สวัสดีครับเรามาต่อครับระบบเรื่องกล้องนะฮะ ตอนนี้เราเลือกเสียบแบตเตอรี่เข้าไปนะครับที่ตัวกล้องนะฮะ ในตัวตัวลำโดรนนะครับตัวนี้นะฮะ เสียบแบตเตอรี่เข้าไปในตัวลำแล้วนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ฮะเราก็มาสังเกตหน้าจอรีโมทนะครับก็จะมีภาพ ที่ตัวลำโดรนนี้ส่งสัญญาณภาพเข้ามานะครับ แบบนี้ฮะ ก็จะแสดงผล ต่างๆนะครับ ผลนั่นคืออ่า แสดงภาพนะฮะแสดงภาพครับ นี่ฮะแสดงภาพตามที่เราเคลื่อนไหวนะครับสังเกตภาพจะไม่มีสะดุดเลยนะครับ มีความเสถียรนะฮะมากๆนะครับ นะฮะ จะสังเกตที่ตัวกล้องโดรนนะฮะตัวกล้องลำนะครับ สังเกตนะครับ สังเกตนะเราโยกอันนี้เราโยกนะฮะ สังเกตนะครับ นี่เราโยกเอียงตัวลำเอียงนะฮะนี่โดรนเอียงนะครับ สังเกตกล้องยังตรงอยู่นะฮะนี่เราหมุนทางนี้นะครับ กล้องนี่อยู่กับที่เลยนะครับสังเกตนะครับท่านผู้ชมครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ นี่สมมตินี่โดนโดน โดนเราโดนลมตีนะฮะสังเกต โดนเราปิวนะนี่สังเกตกล้องอยู่กับที่นะฮะ ด้านหน้าด้วยนะครับสมมติอ่าโดนโดนคว่ำหน้าลงกล้องยังตรงอยู่นะฮะ ตัวนี้คือกิฟบอลนะกิฟบอลที่แสดง อ่าที่คอยควบคุมกล้องให้ได้ภาพที่เสถียรมากๆครับ และสวยสมดุลมากๆนะครับ ฮะ ทีนี้สมบูรณ์มากๆนะครับในรุ่นนี้นะฮะ นะครับก็ นี่นะฮะ วิธีการปรับเลนส์กล้องอยู่ที่วอลลุ่มตรงนี้นะฮะมือบนนี้นะฮะ นะครับถ้าเราหมุนหมุนขึ้นนะกล้องก็จะคว่ำหน้าลงนะครับสังเกตกล้องด้วยนะฮะ นี่ครับกล้องคว่ำหน้าลงนะฮะเราหมุนนะหมุนวอลลุ่มนะฮะปึ๊บ นี่คือปรับเลนส์กล้องนะฮะที่รีโมทนะฮะสั่งงานได้ที่รีโมทนะครับ ตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะ นี่เราปรับเงยหน้านะฮะปรับเงยกล้องได้นะครับ ที่มัน perfect มากๆครับรุ่นนี้นะฮะ ครบจริงๆครับผมนะฮะ ท่านที่ ซื้อไปใช้งาน ในทางเป็นอาชีพหรือจะเป็นงานที่เกี่ยวข้อง เพื่ออำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ ก็แนะนำนะครับรุ่นนี้ก็ไม่ผิดหวังนะฮะ นะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม นะฮะที่จะเป็นมือใหม่หรือมือมือโปร ก็สามารถที่จะใช้งานรุ่นนี้ได้นะครับไม่ยากครับผมนะฮะการใช้งานเป็น เซต ตรงรุ่นนะฮะ